สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมไซลอนทีวีนะครับ ก็คลิปนี้นะครับไม่มีอะไรไร้สาระนะครับ วันนี้เราก็จะมาสอนหาฮาคิสังเกตนั่นเองนะครับ โอเคครับ ใครพร้อมแล้วรับชมได้เลยเนาะแต่จะนานนิดนึงนะเพราะผมต้องอันนั้นอีกนะครับ แบบนั้น โอเคนะครับก็มาแล้วเนาะ โอเคนะครับก็ให้ทุกคนเลือกอะไรก็ได้นะครับทุกคนแต่ทุกคนชอบเลยนะครับ โอเคนะครับก็พอเข้ามานั่นเองนะครับ ก็จะมีฮาคิอยู่นะครับ ในตัวผมอยู่นั่นเองนะครับ เนี่ย เวล300ขึ้นไปนะครับ โอเคครับเริ่มเลยละ ตัดไปตอนที่ผมถึง โอเคครับ พอเรามาถึงแล้วใช่หรือไม่ พอให้เรามาถึงนะครับ ทุกคนให้ทุกคนวิ่งมาตรงนี้ครับแล้วก็โจมตีอะไรก็ได้นะครับ นะครับโจมตีมันแตกตรงนี้รีบลงไปเลยนะครับ ก็หนึ่งหนึ่งนี่ครับให้ทุกคนมาตรงนี้ใช่หรือไม่ ใครรู้แล้วก็ปิดคลิปนี้ไปเลยเลยนะครับ ใครยังไม่รู้ก็ดูต่อนะครับ ให้ทุกคนนะครับ ตรงนี้ครับ ใคร save อยู่ตรงนี้ก็น่าจะรู้อยู่แล้วครับ ให้ทุกคนวิ่งนะครับ ใครไม่ได้ใช้ผลโลเกียก็วิ่งวิ่งตามก็ได้นะครับ ก็วิ่งตามเลยนะครับ ก็ให้ทุกคนวิ่งไปตรงนู้นนะครับ นะครับ ตรงนี้ โอเคนะครับ ให้ทุกคนมาอยู่ตรงที่ระฆังนะครับ อู้อีกอ่ะชักมาเลยนะอย่างนี้โอเคครับก็ทุกคนมาอยู่ตรงที่กระดิ่งแล้วใช่หรือไม่ ให้ทุกคนวิ่งขึ้นไปนั่นเลยครับ ก็จะเจออูซบนั่นเองครับนี่วิ่งมาที่จริงมันต้องโล่งใช่ไหมครับผ่านมาทางนี้นะครับ ก็จะเจออูซบนะครับ ก็ราคาก็750,000นะครับ 750,000นั่นเองนะครับ 750,000เบลีนะครับ โอเคครับก็ ใครเวล300นะขึ้นไปนะก็ฝากซื้อด้วยซื้อเองนะครับ <laughs> ไม่ใช่กูนะไอ้สัสอะไรลงไปเลย <laughs> โอเคนะครับ ก็พอซื้อเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็จะเสียเงินไปเลย เหมือนกูเนี่ยไอ้เหี้ยเหลือ200,000อะ <laughs> ซื้อไปเมื่อกี้เนี่ย ก็ดีอยู่นะ200,000อะเออ700,000 <laughs> พูดผิด <laughs> ก็มีเสียงลมก็ขออภัยด้วยแล้วกันเนาะตัวนี้อยู่ข้างนอกบ้านนั่นเอง โอเคครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับเดี๋ยวครู